บางเจ้าเนี่ยอาจจะเป็นเว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ต้องพ้น ว่ามาทำที่หน้าบ้าน
Kru Supoch สตอรี่ ช่องสบายสบายสไตล์วาไรตี้
และก็ที่พระคุณเจ้านะ
วันนี้นำท่านมาอยู่ที่วัดพระธาตุ
มาจาก ตูนกับสถานนครธรรมนะ
พระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มาร่วม
ก็มาดูแลด้วย
กิจกรรมวันมาฆะบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุ ประจำปี 2568 ครับ
นะครับ มาทำด้วย สารในบางนี้แก
เดี๋ยวจะพาท่านชมบรรยากาศพร้อมกับเสียงบรรยาย
ให้เกียรติเล็ก ไปล้วงน้ำ
นะครับ มาดูบรรยากาศของงานวันนี้กันครับ
ไปคัดรองน้ำ
ขออนุญาตพากย์เสียงเพิ่มเติมนะครับ
ถ้าทุกลวง
เนื่องจากว่า
น่าจะ
ผมไม่ได้ใช้
ไม่ได้ในวันนี้
ไมโครโฟน แล้วก็ในงานนี้มีการ
แต่ถ้าพบโดยสุจริตได้
ประชาสัมพันธ์พร้อมกับเสียงอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับ
มีกุญแจเมื่อในกุญแจ
อาจจะทำให้ท่านไม่ได้ยิน
ข้อ
ครับอยากให้ท่านดูบรรยากาศ
รถจักรยานยนต์ พวกเป็นบอกล้อนะ
ของผู้ที่มาร่วมงานในปีนี้นะครับ ซึ่งทางคณะผู้จัด
เพราะฉะนั้นนี่
ได้บอกว่าปีนี้เป็นปีที่มีผู้มาร่วมงานมากที่สุด
พบแล้วประกาศแล้วก็คงไม่มีใคร
มากทุกวันครับ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่
มา ก็ตอบทุกก็ให้ไป
12 วันนี้เป็นวันสุดท้าย
กลัวคุณโจรมาอ้างอิง
นะครับ พี่น้องประชาชนหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ
นะ
ร่วม
เอาไปใคร
แห่ผ้าขึ้นธาตุ
เอาไปกระตาก
ทั้งพี่น้องในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตากระป้เป็นพวกเดียวกัน
และพี่น้องใกล้เคียงต่างจังหวัด นะครับ แล้วก็มีพิธีกรรมอย่างนี้ทั้งวันครับ มีการไป
ระวังระวัง
เช่า
ใครมีทรัพย์สินมีขา
ซื้อหาผ้า
นะ
แล้วก็ร่วม กันแห่ผ้า
ที่เห็นว่าเขาห่วงแรง
รอบ องค์พระบรมธาตุ3 รอบ นะครับ แล้วก็นำไป ห่อหุ้ม
ในนั้นนี่ก็คือในเปาเนี่ย
นะครับ รอบ
จะมีบัตรประชาชนของคุณปรีดา
พระเจดีย์นะครับ พระเจดีย์ราย
วงมั่น
ในวิหารพระบรมธาตุนะครับ
กิจการ นะ อยู่
กิจกรรมนี้ส่วนใหญ่จะทำกันเป็นหมู่คณะนะครับ
นำมามอบ
เป็นครอบครัว
แล้วก็ เพื่อจะส่งต่อไปอย่างเจ้าของ
เป็นทีมจะสังเกตดูว่า
แล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว
ที
แต่จะส่ง
่ สะพายผ้ากันอยู่นั้นที่ถือผ้ากันนั้นเป็นครอบครัวนะครับ
นะครับดังนั้นจะไม่มีเป
เป็นครอบครัวหรือเป็นทีมงานหรือเป็นคณะ
็นม้วนให้แต่จะให้ตัดไปตามต้องการ
หรือเป็น
แล้วเราอยากจะ
พี่ญาติพี่น้องใกล้เคียงนะครับ ก็จะมา
ไปเดิน กี่รอบตามสะดวกได้เลยนะครับ
ทำบุญผ้าในวัด
สาธุ
หรือ
อะไร
จัดหาผ้ามา แล้วก็
ตัดได้ไหมตัดดีกว่าเนาะตัดดีกว่าครับ
เวียนประทักษิณนะครับ แล้วจะนำผ้าไป
เดี๋ยวตัด
ขอองค์พระบรมธาตุ
ฝนตกก็ดี
บางคณะนะครับ นอกจาก
ร้อนก็ดี
แห่แล้วก็มี
หนาวก็ดี
ดนตรีประโคมด้วยนะครับ
นี่ได้เรากันนี้ท่านเชื่อไหมว่าคนเ
ในคณะนี้นะครับก็มีคณะกลองยาว คณะนางรำ น่าจะเป็น ชุมชนหรือหมู่บ้านเดียวกัน
เขาตักผ้า
หรือเป็นคณะเดียวกัน
กับตักผ้าจาง
นะครับก็นำผ้ามา
ไม่พอ ได้เรามาในวัดไม่ชอบ
แห่ผ้ามา ถวายหรือห่อองค์พระเจดีย์
และในขณะเดียวกันคนที่กำลังปลูกฝัง
นะครับ เป็นที่สนุกสนานรื่นเริง
การแข่งขัน
ทุกคนมีความอิ่มบุญนะครับ อิ่มอกอิ่มใจ งานนี้คนเยอะครับ คนเยอะมาก
การแข่ง
นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ
ไม่อยากให้พูดต่อใช่ไหมเพราะพื้นที่เดียวกันนี่ การทำหน้าของแต่ละคนแต่ละฐานไม่เหมือนกัน
เมื่อแห่รอบ ศาลารอบองค์พระเจดีย์ องค์พระบรมธาตุแล้วนะครับ ก็จะนำผ้าเข้ามา ห่อองค์พระเจดีย์รายนะครับ ใน รอบบริเวณ ภายในวิหารภายในพระเจดีย์นะครับ ใครเลือกเจดีย์องค์ไหน ก็ได้ นะครับ ใครเลือกมุมไหนตรงไหน ที่พอจะห่อได้หุ้มได้ พอจะห่มได้ นะครับ ที่เอื้อมถึงก็จะช่วยกัน นะครับ ทุกคนได้ เนี่ยครับห่มผ้าห่อผ้าให้กับองค์เจดีย์ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระวิหาร รอบฐานพระบรมธาตุ นะครับ ทุกคน มีความตั้งอกตั้งใจครับ แล้วก็หลังจากที่ห่ม องค์พระเจดีย์แล้วก็มีการอธิษฐาน นะครับ ในสิ่งที่ ตัวเองต้องการนะครับ เรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสุขภาพ นะครับ เรื่องโชคลาภ เรื่องความสำเร็จ อะไรประมาณนี้นะครับ ดูบรรยากาศครับ มาแล้วก็ลองหาดูว่าตรงไหนที่ยังพอ จะห่ม องค์เจดีย์ได้นะครับ ส่วนด้านบนนั้น นะครับ จะให้เป็นผ้าพระบฏ ของ ผ้าพระราชทานจากในหลวงและบรมวงศานุวงศ์นะครับ ซึ่งจะขึ้นไปด้าน องค์พระบรมธาตุจริงๆนะครับนี่ครับมีการอธิษฐานขอพร จาก พระเจดีย์นะครับ จากองค์พระบรมธาตุนะครับ คืออย่างที่บอกครับจะทำกันเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัว เป็น กลุ่มนะครับจะทำกันเป็นกลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นสองคนก็มีนะครับเป็นสองคนคู่ครอบครัวคู่สามีภรรยาอาจจะมากันแค่สองคนก็ได้ครับแล้วก็มีผ้า สำหรับ จัดไว้ให้สำหรับ ขนาดที่พอเหมาะกับจำนวนคน กับจำนวนของสมาชิกที่เราไปร่วมกิจกรรมนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่ได้เข้าไปข้างใน ก็สามารถเอาผ้ามาถวายกองรวมไว้ข้างนอกอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านนอกพระวิหารนะครับ คนที่เห็นว่าข้างในหนาแน่นหรือเต็มเกินไปก็จะนำผ้ามาถวาย ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยจัดการให้สำหรับนำไปห่มกับ องค์พระบรมธาตุต่อไป ดอกไม้ธูปเทียนก็วางไว้ในบริเวณนี้นะครับ ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของ งานกิจกรรมมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุประจำปีนี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจปีหน้าครับ มาฆบูชาปีหน้าลองมาเที่ยวชมดูนะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ